สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เรามาตำส้มตำหน่อไม้นะคะหน่อไม้ กุ้งจ่อมปลาหมึกนะคะอันนี้นะคะ เราก็ ตำไว้แล้วนะคะเราก็ใช้พริกประมาณเจ็ดเม็ดนะคะ พริกเจ็ดเม็ดนะคะ พริกเจ็ดเม็ดนะคะเดี๋ยวเราจะปรุงรสนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ปลาหมึกนะคะวัตถุดิบแล้วก็มีนะคะปลาหมึกนะคะหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ไม่ใช่หน่อไม้ แล้วก็ มะเขือเทศนะคะ แล้วกุ้งกุ้งจ่อมนะคะ เราก็ใส่ไปในนี้เลยนะคะ วัตถุดิบก็มีที่เห็นนะคะ มีที่เห็นเลยนะคะ ค่ะหน่อไม้นะคะใส่หน่อไม้ไปด้วย เดี๋ยวก็ปรุงรสแล้วเราก็ใส่นี่นะคะ ใส่นี่นะคะใส่ปลาหมึก กุ้งจ่อมเดี๋ยวเราค่อยเอามาใส่ที่หลังนะคะ แซ่บๆเลยจ้า ค่ะก็ใส่มะเขือเทศไปด้วยนะเรายังไม่ได้ใส่น้ำมะนาว นี่มะเขือเทศค่ะ ใส่มะเขือเทศไปด้วย แล้วไม่ไม่ต้องละเอียดนะคะมะเขือเทศนะคะ ให้เราบีบเอาน้ำเขาออกมาค่ะ นี่นะคะ ใส่น้ำปลาน้ำตาลทรายไปนะคะ รสมันจะอร่อยมากเลย บีบน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวลงไปนะคะ ค่ะประมาณลองชิมดูนะ ว่ามันจะเท่าไหร่นะว่ามันจะเปรี้ยวไหม ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วเราก็ใส่กุ้งจ่อมนะคะ กุ้งจ่อมลงไปหมดเลยนะคะกุ้งจ่อม เราก็คลุกคลุกคลุกไปนะคะเพราะพริกเราตำแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็มาไปชิมดูนะคะ เราลองใช้ เพราะเราใส่กุ้งจ่อมไปด้วยใช่ไหม เปรี้ยวดู เติมน้ำปลานะคะกุ้งจ่อมเขาจะไม่เค็ม เติมน้ำปลาลงไปนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีนะคะ มีพริกเจ็ดเม็ดนะคะ มะเขือเทศกระเทียม มะนาวกุ้งจอมถั่วลิสงแบบนี้นะคะ เราเอาใส่ไปแล้วนะ น้ำตาลทราย นะคะ เราก็ ใส่ลงไปเลยจ้า นี่ใส่ลงไปนะคะ รสชาติจะอร่อยหรือเปล่าก็ยัง ต้องอยู่ที่การตำ ซุปหน่อไม้ไม่ต้องตำให้ละเอียดนะคะเพราะว่าเขาจะมีน้ำออกมา อืม อร่อยมาก มะนาวพอแล้วค่ะมะนาวเปรี้ยว มะนาวที่ประมาณสักสองใบนะคะ อันนี้เราจะเฉือนเอาไว้นะคะ แล้วเราก็จะผูกแช่ตู้เย็นเอาไว้ สองใบก็พอดีเลยค่ะเปรี้ยวไม่ต้องใส่น้ำมะ น้ำ น้ำมะขามเปียกเลยนะคะ เพราะเขาก็จะออกมาจากในนี้เลยนะคะ เราไม่ต้องเติมอะไรมากนะคะก็มี มีกุ้งจ่อมนี่นะคะ กุ้งจ่อมค่ะเราซื้อมาจากบุรีรัมย์นะคะ อ่าอร่อยมากนะคะร้านนี้อร่อยนะคะก็ ดูแม่ค้าก็ซื้อมามาชิมนะคะเอามาทำก็โอเคเลยนะคะเหลือนี้ค่ะเติมเติมน้ำอีกหน่อยก็ได้เนาะ อืมกลิ่นกลิ่นของเขาจะหอมมากค่ะ กลิ่นนะคะกลิ่น กลิ่นนี่เลย ค่ะ น้ำก็หอมเหลือเกิน อืมคุณ ท่านผู้ชมอร่อย อร่อยอร่อยหน่อไม้ กินข้าวก็ยิ่งอร่อยหนักเลยจ้า ใช้มะนาวสองใบนะคะสองใบ เก็บถาดเก็บช้อนก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาจัดให้ให้ท่านผู้ชมนะคะ อร่อยมากค่ะ แซ่บๆประทับใจเราเลยจ้า เดี๋ยวเราจะจัดหั่นแตงกวาด้วยค่ะ ขอเช็ดหน่อยนะคะ ทำอะไรในครัวก็ต้องเช็ด เช็ดให้สะอาด เช็ดไปเช็ดมาหาผ้าเช็ดไม่เจอ นี่นะคะเช็ดก่อนนะคะ อ่าเป็นแม่ป้าเลยค่ะ ทำครัวให้สะอาดก่อนนะคะเดี๋ยวจะเอามาจัดค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดมาจัด ไม่ต้องมีผักอะไรมากแล้วค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะจัดนะคะเราจะเอาผักนี่นะคะผักกาดขาวนะคะเราเอาไส้ข้างในของเขานะคะเอามาทานได้เลยนะคะไส้ข้างในของเอามันก็จะเป็นใบเล็กๆอย่างนี้นะคะกินแล้วกรอบๆนะคะ กินแล้วกรอบนะคะ นี่ค่ะแล้วก็จัด แล้วปอกนะคะ อันนี้คือว่าเอาผักในตู้เย็นมาหมดเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็จะเหลืองแล้วนะคะแตงกวา เราขอปอก เราปอกเอาเปลือกออกนะคะเราใช้นี่ปอกดีกว่า นะคะใช้นี่ปอกนะคะมาที่ปอก ทำแบบบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งเราเนาะ ใบเดียวก็พอแล้ว พริกถ้าใครกินเผ็ดก็ก็พริกก็เยอะนะคะถ้าใครกินไม่เผ็ดก็เอาสัก คนไม่กินเผ็ดเลยก็ห้าเม็ด ห้าเม็ดมันก็เผ็ดนะเจ็ดเม็ดนี่ก็เผ็ดแล้วนะคะ เจ็ดเม็ดนี่ก็เผ็ดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะหั่นเป็นทางยาวๆนะคะ ทางยาวๆจ้า นี่นะคะเราก็แซมๆไปแล้วกันตรงไหนตรงไหนก็ได้นะคะ ระหว่างกลาง ไม่ต้องเอาเยอะ นี่นะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะเราก็มาตักเลยนะ เราชิมดูนะคะว่าอร่อยขนาดไหนนะคะ เอาผักอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ตัก เอาโคก มันน้ำน้ำนี่มันจะออกเยอะนะคะ เป็นน้ำของหน่อไม้นะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะ อร่อยเลยอร่อยชวนกินชวนทานเลยจ้า นี่น้ำเขานี่ก็อร่อยมากกินกับข้าวคลุกข้าว น้ำลายสอเลยนะคะพูดเนี่ย แซ่บๆ ไม่ต้องบอกอะไรแล้ว แซ่บมาก แซ่บจริงๆ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาน้ำไว้ข้างๆเพราะน้ำเขาซดได้จ้ะ น้ำสดได้นะคะ เราจะไว้ข้างนี้นะคะ ส้มตำ หน่อไม้ปลาหมึกกุ้งจ่อมนะคะ สีเขาเหลืองๆก็คล้ายส้มตำนะคะสีเหลืองอ่ะก็คล้ายๆส้มตำนะคะนี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำสดได้จ้ะ นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ขอกินตู้หน่อยนะคะ ทำกับข้าว นี่นะคะใครอยากจะกินถั่วนะคะก็โรยลงไปนะคะ โรยลงไปข้างๆค่ะ นี่นะคะเสร็จเสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้วนะคะนี่เรียบร้อยแล้วจ้า นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ส้มตำนะคะส้มตำ หน่อไม้กุ้งจอมปลาหมึกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะมาทานกันได้เลยนะคะที่บ้านของน้าส้มนะคะมาทานกันได้เลยนะคะค่ะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะจงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บุญรักษา พระคุ้มครองสาธุนะคะ นี่นะคะให้ดูสวยๆเลยจ้า ค่ะ ค่ะไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้า